วันนี้โลกโซเชียลกลับมาคึกคักอีกครั้ง เมื่อไอซ์ อภิษฎา ว่าที่คุณแม่ลูกสอง โพสต์ภาพทริปเที่ยวสุดอบอุ่น พาน้องเลอา ลูกสาวแสนน่ารัก ออกไปพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขแบบครอบครัวครบทีม แม้กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด แต่ไอซ์ก็ยังคงสวยสดใส ออร่าแม่พุ่งไม่เคยแผ่ว มาในลุคเรียบง่ายแต่ดูดีทุกมุม ขณะที่น้องเลอา ก็ฉายความน่ารักสดใสขึ้นเรื่อยๆ ตามพัฒนาการที่แฟนๆ เฝ้าติดตามกันอยู่ตลอด และอีกหนึ่งจุดที่แฟนคลับพูดถึงกันหนักมาก คือภาพโมเมนต์ครอบครัวที่มีคุณพ่อร่วมเฟรม แม้หน้าจะโผล่มาเพียงเล็กน้อย แต่ก็ทำเอาโซเชียลสะดุ้งเบาๆ เพราะหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า พ่อหล่อมาก เรียกว่าถึงแม้เห็นชัด แต่เสน่ห์มาเต็ม จนแย่งซีนทุกคนในรูปแบบเนียนๆ ทริปนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งความน่ารักของครอบครัวไอซ์ อภิษฎา ที่ทำให้แฟนๆ แห่คอมเมนต์และกดไลค์กันล้นไอจีทั้งความสวยของคุณแม่ ความสดใสของลูกสาว และความหล่อที่โผล่มาเหมือนเซอร์ไพรส์ของคุณพ่อ เรียกได้ว่าครอบครัวนี้ครบสูตรความอบอุ่นจริง ๆ